นะครับทีนี้เป็นพวกโจทย์ที่มันแบ่งตามคุณสมบัติหลายๆอย่างนะครับ ข้อแรกนะชมรมถ่ายภาพมีสมาชิก ยี่สิบห้า คน นะเป็นผู้ชาย สิบสี่ แปลว่าต้องเป็นผู้หญิงอีกเท่าไหร่ มี ยี่สิบห้า คนเป็นผู้ชาย สิบสี่ เพราะฉะนั้นต้องเป็นหญิงอีกเท่าไหร่ เอ้ย ต้องตอบได้สิ เร็วตอบมาเร็ว หาบิ๊กไอว่าไงนะคะเสียงมันเงียบไปก่อน ต้องเปิดไมค์ค้างมั้ง
สิบเอ็ดค่ะ
เออโอเค อันนี้แบ่งตามเพศแล้วนะหนึ่งเรื่องละ ชมรมนี้มีคนถ่ายรูปเป็นแล้วเก้าคน อ้าวถ้าถ่ายรูปเป็นแล้วเก้าคน งั้นแปลว่าก็ต้องมีคนถ่ายไม่เป็นอีกกี่คน สมาชิกมีทั้งหมด ยี่สิบห้า คน บุ๋มบิ๋ม มีคนถ่ายไม่เป็นอีกกี่คนจ๊ะ มีคนถ่ายรูปไม่เป็นอีกกี่คน ชมรมนี้มีสมาชิกกี่คน บุ๋มบิ๋มเปิดไมค์ด้วย บุ๋มบิ๋มเปิดไมค์ด้วย บุ๋มบิ๋มเปิดไมค์ก่อนแล้ว อ่า ชมรมนี้มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนคะ อ่านดูอ่านดูมีสมาชิกกี่คนสมาชิก เอาใหม่บุ๋มบิ๋ม อ่านโจทย์ให้ครูฟังเลย
ชมรมถ่ายภาพมีสมาชิกยี่สิบห้าคน เป็นชายสิบสี่คน
เออ ตกลง ชมรมเนี้ยมีสมาชิกกี่คน
ยี่สิบห้าค่ะ
เออ พวกเนี้ยนะถ่ายรูปเป็นแล้วเก้าคน จากทั้งหมดยี่สิบห้าคนใช่ไหมมีสมาชิกอยู่ยี่สิบห้าคนใช่ไหมถ่ายรูปเป็นแล้วเก้าคน งั้นพวกที่ยังถ่ายรูปไม่เป็นน่ะบุ๋มบิ๋มจะคิดยังไงอ่ะ ถ่ายรูปไม่เป็นมีอีกกี่คน
เอายี่สิบห้ามาลบเก้าค่ะ
จ้านั่นแหละ <laughs> โอเค เออ อ่ะนะแปลว่านอกจากแบ่งตามเรื่องเพศแล้วนะครับแบ่งตามความสามารถด้วยครับ ว่าถ่ายรูปเป็นหรือยัง นะ ข้อนี้แบ่งตามคุณสมบัติสองอย่างนี้ นะ อ่ะ แบ่งตามเรื่องเพศก่อนนะครับ อ่ะ พวกผู้ชาย พวกผู้หญิง ผู้ชายนะครับ รวมแล้วต้องได้สิบสี่คน เนี่ย ข้างบนเนี่ย มีอยู่สิบสี่คนแหละ ข้างบนเนี่ยมีอยู่สิบสี่คน พวกผู้หญิงนะครับ อยู่ตรงข้างล่างนี้นะครับมีอยู่สิบเอ็ดคนนะครับ ทีนี้ต้องแบ่งตามเรื่องของความสามารถอีก มันจะมีทั้งผู้ชายที่ถ่ายรูปเป็นแล้ว ผู้ชายที่ถ่ายรูปไม่เป็น ผู้หญิงที่ถ่ายรูปเป็นแล้วผู้หญิงที่ถ่ายรูปยังไม่เป็น เพราะฉะนั้น มันแบ่งตามความสามารถอีกครับ ถ่ายเป็น ถ่ายไม่เป็น ถ่ายเป็นแล้วนะครับเก้าคน ก็หมายถึงสองช่องนี้รวมกันนะครับเก้าคน นะผู้ชายที่ถ่ายเป็นอยู่ช่องนี้ ผู้หญิงที่ถ่ายเป็นแล้วอยู่ช่องนี้ รวมกันต้องได้เก้าคน อันนี้งงป่ะ งงกับตรงนี้ไหม เดี๋ยวกูจะลบออกโอเค แล้วก็ถ่ายไม่เป็นเนี่ยสิบหกคนนะครับ ก็หมายถึง เนี่ย ช่องนี้ครับ กับช่องนี้รวมกันครับ นี่คือผู้ชาย ที่ถ่ายรูปไม่เป็น ช่องนี้คือผู้หญิงที่ถ่ายรูปไม่เป็น สองช่องนี้รวมกันต้องได้สิบหกคน ขณะที่ สองช่องนี้รวมกัน คือพวกไหนครับ ถ้าเป็นสองช่องนี้รวมกันคือพวกไหน มั่นใจมั่นใจมั่นใจ สองช่องนี้รวมกันคือพวกไหน ช่องเนี้ย กับช่องเนี้ยรวมกันเนี่ยมันคือพวกไหนล่ะ ต้องดูอย่างนี้ให้เข้าใจก่อน คุณบิ่มคิดว่าพวกไหนครับถ้าสองช่องนี้รวมกัน ลองตอบดูก็ได้ อย่าไปกลัวผิด คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรถ้าเราเอาสองช่องนี้รวมกัน อ่ะ ช้าๆทีละอันนะ ช่องนี้ คือผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชายที่ถ่ายรูปเป็นหรือถ่ายรูปไม่เป็น
ถ่ายรูปเป็น
เป็นค่ะ
นี่นี่คือผู้ชายที่ถ่ายรูปเป็นนะ แล้วช่อง ช่องนี้ล่ะจ๊ะ
เป็นผู้ชายที่ถ่ายรูปไม่เป็น
ผู้ชายที่ถ่ายรูปไม่เป็น ช่องนี้ผู้ชายถ่ายรูปเป็น ช่องนี้ผู้ชายถ่ายรูปไม่เป็น ดังนั้นถ้าเราเอาสองช่องนี้มารวมกันมันหมายถึงพวกไหนล่ะครับ
พวกผู้ชาย
ใช่ แปลว่าสองช่องนี้รวมกันก็ต้องได้สิบสี่ อันนี้เข้าใจยัง เพราะมีผู้ชายสิบสี่คน
เข้าใจค่ะ
โอเค ผมบิ่มดูใหม่นะ ผมบิ่มว่า สองช่องนี้รวมกันเนี่ย มันคือพวกไหนครับ
พวกผู้หญิงที่ถ่ายรูปเป็นกับถ่ายรูปไม่เป็น
ใช่ นะถ้าพูดรวมกันเลยก็คือ ถ้าเราไม่ได้แยกช่องนะเนี่ยเอาหมดนี้เลยนะก็หมายถึงพวกผู้หญิง ซึ่งรวมกัน
พวกผู้หญิง
ก็คือสิบเอ็ดคน โอเคป่ะ เออ
โอเคค่ะ
แล้วถ้าเกิดครูเจาะจงเอาช่องนี้ล่ะ หมายถึง
ผู้หญิง ที่ถ่ายรูปเป็นค่ะ
ผู้หญิงที่ถ่ายรูปเป็นค่ะ
ดีมาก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  เอาละครับ มามามา มาดูข้อมูลนี้นะแล้วให้ทุกคนคิดนะครับว่ามันหมายถึงช่องไหนบ้างเดี๋ยวครูใส่ไว้ก่อนก ข คงอนะนี่ข้อมูลนี้ครับ ข้อมูลนี้ สมาชิกที่เป็นหญิง หรือถ่ายรูปเป็น เป็นหญิงหรือถ่ายรูปเป็นคำเชื่อมคือคำว่าหรือครับ เป็นผู้หญิงก็นับอ่ะ ถ่ายรูปเป็นก็นับอ่ะ มันจะได้สิบหกคน ตัวเชื่อมคือคำว่าหรือ ดังนั้นมันครอบคลุมช่องไหนบ้าง อ่ะ ผู้หญิงก่อน ผู้หญิงอ่ะมันจะนับช่องไหนบ้างตอนนี้
คอควายกับงองูค่ะ
ควายกับงองู ถ่ายรูปเป็นมันนับช่องไหนบ้าง
กอไก่กับคอควาย
อืม แล้วพอมันเชื่อมด้วยคำว่าหรือเนี่ยหรือก็เหมือนยูเนียนอ่ะ ดังนั้นเนี่ยพอเชื่อมด้วยหรือนะครับ จะเป็นผู้หญิงก็นับจะถ่ายรูปเป็นก็นับ ดังนั้นมันก็เลยหมายถึงสามช่องนี้ครับ นี่ครับ ประโยค ที่ครูไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยหมายถึงสามช่องนี้ครับ อืม เนี่ยรวมได้สิบหกคนครับ โอเค เคลียร์ตรงนี้ป่ะ สีอะไรดี นี่ครับ มันจะหมายถึงสามช่องนี้ ผู้หญิง หรือถ่ายรูปเป็น เท่ากับสิบหกคน นี่คือสามช่องนี้นะ รวมได้สิบหกคนนะ อันนี้ก็คือ step หนึ่ง จากตรงนี้มันทำให้เราแกะช่องไหนได้เลยทันที จะทำให้เราแกะค่าของช่องไหนได้เลยทันที
ขอไข่
ขอไข่ เพราะฉะนั้นนำไปสู่ step สอง step สอง ช่องขอไข่ จะต้องเท่ากับ สมาชิกทั้งหมดมัน ยี่สิบห้า คนถูกป่ะ เออ ยี่สิบห้า ลบ กคงออกไป ก็ ยี่สิบห้า ลบ สิบหก ก็จะเป็น เก้า คนเนี่ยช่องขอไข่จะมีอยู่ เก้า คน เอาละ แล้วเราไปคิดตรงไหนต่อได้อีกล่ะ สิ่งที่เขาสนใจนะ หญิงที่ถ่ายรูปเป็น แสดงว่าเขาสนใจช่องไหน
คอควายค่ะ
ใช่เขาสนใจคอควาย เราก็ค่อยๆไล่ไปหาคอควายครับ ตอนนี้เราได้ขอไข่มาก่อนนะ นะ เราได้ขอไข่มาก่อน แต่เป้าหมายเราต้องเดินทางไปให้ถึงคอควายครับ อ่า จะไปทางไหนต่อดี มีทางไปได้สองทาง แล้วแต่เลือกจะไป บิ๊กอายจะไปทางไหนดีคะ ตอนนี้หนูรู้ขอไข่มาแล้ว เป้าหมายของหนูอยู่ที่นี่ เป้าหมายของหนูอยู่ที่นี่ หนูเห็นป่ะผู้ชายมีสิบสี่คน
เห็นค่ะ
เออ มันเอาไปคิดตรงไหนได้จ๊ะ
เอา สิบสี่ลบเก้าได้ไหมคะ
อืม ก็คือ สิบสี่คนเนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็หมายถึงกช่องกกับช่องขอถูกป่ะ เออต้องได้สิบสี่ โดยที่ขอเรารู้แล้วว่าเป็นเก้า เพราะฉะนั้นช่องกอ ก็เลยเป็นสิบสี่ลบเก้าช่องกอจะได้ห้าคน ตอนนี้เรารู้แล้วนะว่าตรงนี้เป็นห้า เอาละเราไปถึงช่องคอได้หรือยังอ่ะ เออ จะใช้ตรงไหนมาคิดจะใช้ตรงไหนมาคิด มองซิมองซิ จะใช้เรื่อง ใช้เรื่องไหนมาคิดถึงจะได้ช่องคอ step สุดท้ายแล้ว ฟลินต์เอาตรงไหนมาคิดดีครับ ตอนนี้เราได้ตรงกอว่าเป็นห้ามาแล้ว เป้าหมายของเราคือตรงช่องคอ ผู้หญิงที่ถ่ายรูปเป็น
เก้าคนครับ
นี่ใช่ไหม ใช่ป่ะใช่ตรงนี้ป่ะฟิน โอเคใช่ครับ เอาตรงนี้เนาะ คนถ่ายรูปเป็นที่มีทั้งหมดเก้าคน ก็คือกบวกคอนะครับต้องได้เก้าคนนะครับ สเต็ปที่สี่ครับ ถ่ายรูปเป็นเก้าคน ก็คือกบวกคนะครับ เท่ากับเก้า คบวกห้าแล้วได้เก้า เพราะฉะนั้นคก็คือเก้าลบห้า สี่คน นะ ตรงบริเวณคอนั้นก็คือ ผู้หญิงที่ถ่ายรูปเป็นนั่นเอง ครับ ช่องเนี่ย คือผู้หญิงที่ ถ่ายรูปเป็น ที่โจทย์ถามนะครับ นะเจอครั้งแรกอาจจะงงๆนิดนึงนะครับอ๋อดูช่องยังไง นะ